พี่จอนมันคนจรจัด ช่วยเมาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า พี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
น้องงานเพลง ไม่อยากพกเมียครับผม ไม่อยากเอาเมียมาเลย ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะไม่ว่ากูเอาเมียใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเพียงเมียต้องขอเพียงเมียมาช่วยงาน
ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูนหัวก็ทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดต้องเกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นไฟต้องนั่งเป็นไฟน่ารำคาญ
ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่ปวดใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดไม่ค่อยสะกิดอะไรเอาไว้งานนี้เลยไปงานนี้เลยไปไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราก็ไม่ได้เมาก็ไม่ได้เมาต้องนั่งใส่ ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งใส่เมียคนมาเย็นเมียคนมาเย็น
ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญที่ปวดใจ พอยกเหล้าดื่มแก้วเข้าไป
แดกแก้ว
สะกิดเอาไว้งานนี้เลยไปงานนี้เลยไปไม่ได้เมา
ไม่อยากเอาเมียมาเลยละงานเนี้ยไม่อยากพบเมียเลยเราคงไม่ได้เมาคงไม่ได้เมาต้องนั่งสิ บอกกับก่อนเอ้ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งสิเมียบนเลยเย็นเมียบนเลยเย็นห่วงนอน ขอบคุณครับผม อันนี้จัดพิเศษให้แม่ไม้แม่ไม้เลยอ่า
อ่า
อ่ะขอเสียงแม่ไม้หน่อยฮะ โอ้โห
โอ้โห มากันทั้งเวทีเลย
ดูทรงอ่ะเขาอาจจะมาหาแฟนหาผัวใหม่หรือเปล่า
อ่า เอาแม่ เอาเลยเหรอแม่
เอาเลยเหรอ
โอ้โหเป็นไง
ยังไม่รู้จัก
แม่ไม้แถวนี้ไฟแรงซะด้วย
ใต้เวใต้เวทีนี่ไหวไหมแม่
แม่ แม่ไม่กลัวข้อเข่าเจ็บบ้างเหรอแม่
ยังสาวอยู่
อ๋อโอเค
เออ สาวอยู่
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วย
ครับผมสวัสดีฮะ
ทีมงานอลิสนะครับ
อ่า
ครับ ฮะ
อะไรนะ
เชิญอามาร้องเพลงเหรอ
เฮ้ยบ้าเหรอจริงเหรอ
เรียนเชิญนะเรียนเชิญอลิสลือชาขึ้นข้างบนหน่อยครับ
อ่ะเสียงปรบมือหน่อยครับผมนะฮะ
นายกสมาคมสมาพันธ์ไก่ชนไทย
อ๋อ
สวัสดีอลิสด้วยครับ
เอาดีครับ
สามสิบยังแจ๋วจัดไปให้อลิสสักหนึ่งเพลง
ควันตาน้องเอ๋ยมารักกันตา สามสิบสามสิบ สวย ขาวจากขาวดำคำมวย ยิ้มยังหวานกระด้วยฟ้าป่วยยังรอดตาแป๋ว ขอใครจะเชื่อว่าแม่นี้อายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋ว ที แม่มะพร้าวเธอตัดน้องเลยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยไม่แก้มสอง สามสิบดูสิยังสวย ดูสิ ยังสวย
สวัสดีครับผมสวัสดีอาด้วยนะครับ
เพลงหนึ่งเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง
พูดอะไรสักหน่อยนะฮะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวบางเลนนะครับ วันนี้นะครับผมดีใจมากเป็นวันเด็กนะครับวันเด็ก วันเด็กนี่ อันนั้นเขาว่าไงวันเด็ก คำขวัญว่าไงใครรู้บ้างวันเด็ก วันเด็กอ้าวไม่รู้
อ่าหนักเลย
นั่นแหละ
หนักเลย
ก็
เผอิญว่า
ผู้ใหญ่
พวก
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
พวกหนูพวกหนูตื่นมาก็หกโมงเย็นแล้วครับมางานแล้ว ไม่ทันข่าวสารบ้านเมืองอะไรเลย
เออ
มีมีใครรู้ไหม
วันเด็กนะครับวันนี้ก็ถือให้เป็นวันของ เด็กที่กำลังจะเจริญเติบโตมาเราต้องดูแลเด็กให้ดีๆนะครับ แล้วก็ พี่น้องครับเรายอมรับไหมว่าเราเนี่ย แปดปีแล้วเราเดือดร้อนกันมาเกือบเก้าปีแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นโอกาสเปิดให้แล้วพี่น้อง ต่อไปนี้นะครับเราจะต้องหาคนที่ดีๆมาบริหารประเทศเรา พี่น้องครับ เห็นว่าใครที่เคยทำให้เราเจริญเรามีความสุขแล้วก็ เอ่อไม่อดอยาก พี่น้องก็เลือกเลย ผมไม่ได้มาหาเสียงนะผมให้พี่น้องพิจารณาดูว่าใครที่เคยทำทำได้แล้วก็เคยทำมาแล้วพี่น้องเลือกเลยครับจะได้ เจริญกันสักทีอยู่กันมาแปดเก้าปีแล้วนะครับลำบากยากเย็น ก็ พี่น้องจะคิดมาหาเสียงเนาะเรามาหาความสุขกัน วันนี้ อำนวย พี่หนวย ลุงหนวยเขา แก้บนเขาขายอินทผลัมได้ปีละเป็นหลายล้าน วันนี้เขาแก้บนให้ สวนเขาจะขายอินทผลัมได้ดี แต่ว่าคนอื่นเขา เมียเขาบอกว่าให้แก้บนนะครับแต่ลุงหนวยเขาจะแก้ร่าง
แฮ่ แก้ร่างซะแล้วคืนนี้
เขาจะขออนุญาตเดี๋ยว พี่น้องครับเที่ยวกันได้มีความสุขเลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องมากนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณอาด้วยครับ
ขอบคุณอาด้วยนะครับผมนะฮะมาให้โอวาทนะครับผมแล้วก็มาร่วมสนุกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ร่วมแสดงความยินดี
ครับผม อ่า นี่ผมดูอาเล่นละครมาตั้งแต่เด็กๆเลย
นี่ผมนี่แฟนคลับอาเลยนะ
อ่าแล้วมึงจำชื่ออาไม่ได้
จำได้แต่ผมไว้หนวดเหมือนอาเลยเป๊ะเป๊ะ
นี่ นี่
ตอนนี้ไก่ทองไก่ทอง
ไก่ทอง
ช่องเจ็ดวันเสาร์อาทิตย์ตอนเช้าไก่ทอง
อ๋อ นี่ให้อาโปรโมทหน่อย
อีกนิดนึง
พรุ่งนี้ตื่นกันเช้าๆนะครับแปดโมงเช้าไก่ทองนะครับ
นี่ เล่นเล่นเองเนี่ย
ไปดูระหว่างสงครามระหว่างจระเข้กับมนุษย์กันนะครับมนุษย์ มนุษย์ชื่อไก่ทองจระเข้ชื่อชาละวัน
อาเล่นเป็นอะไรครับ
ผมเป็นปู่ของ ชาละวัน
อ๋อ
เป็นปู่ของชาละวันนะครับคอยเตือนคอยอะไร ผมก็รักหลานเนาะแต่ว่าหลานเราเนี่ยมันมีเมียเยอะจังเลย
เจ้าชู้
โมโหมันอย่างเดียว มันไม่เอาจระเข้มาฝากลุงเลย
เออ
พรุ่งนี้ดูกันนะแปดโมงเช้าเนาะ
เอออะ
ขอบคุณมากครับ
อาครับเออมีย้อนหลังให้ดูไหมฮะแปดโมงคาดว่าจะไม่ทัน
ไม่ตื่น
เอาไปทันอะไรเลยก็คำขวัญเด็กคุณยังไม่รู้เลยไปทันอะไร
นั่นล่ะสิครับผม
ใฝ่รู้อะไรนะหาความดีอะไรต่ออะไรเนี่ยเราฟังเอาแล้วกันผมไม่เคยรู้เรื่อง
อ่ะขอบคุณอาหรือเรือชาด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณด้วยนะฮะอ่า
โอ้ย
มาร่วมสนุกแล้วก็ให้อ่าให้โอวาทนะครับอ่า
ชื่นมื่น
ครับผม
โอ้โหด้านล่าง แม่แม่จ๋าพี่สาวโอ้ยเรียกแม่ไม่ไม่ไพเราะเพราะเพลงเลย
พอพอเรียกแม่แม่ คิ้วติดกันเลย
สาวสาวจ๋า
โอ้โหเป็นไงพอเรียกสาวๆเป็นไง